ค่ะ คลิปนี้ถึงแถวที่ 18 นะคะ เราก็จะเริ่มงานที่จุดที่เราจบไว้นะคะ ขึ้นโซ่4พลิกงานกลับทั้งหมดเลยนะคะ แล้วก็พันหัวเข็มขึ้นตัว V ขึ้นเป็นหลักที่2ลงตรงนี้นะคะ จะได้เป็นตัว V เล็กๆนะคะ แล้วก็โซ่1ค่ะ ขึ้นดอกตรงนี้ 7 หลักนะคะ เสร็จแล้วก็โซ่1ค่ะ ขึ้นหลักตรงกลางลายเลยนะคะ ตรงนี้เลย เนี่ยค่ะ ตัวแรก จุดสังเกตจะอยู่ที่ตัวแรกนะคะ ตัวต่อไปงานจะซ้ำเหมือนกันไปเรื่อยๆ โซ่1แล้วก็ขึ้นดอกที่2ตรงนี้ค่ะ 7 หลัก แล้วก็โซ่1ขึ้นหลักนะคะ ขึ้นหลักตรงกลางลาย โซ่1ค่ะ มาต่อตัวที่3นะคะ ตรงนี้ 7 หลัก แล้วโซ่1นะคะ ขึ้นหลักตรงกลาง โซ่1ค่ะ ต่อตัวที่4นะคะ ขึ้นมา7หลัก แล้วก็โซ่1นะคะ ขึ้นหลักตรงกลาง ไปถึงตัวที่5นะคะ โซ่1แล้วก็ขึ้นตัวที่5มา7หลัก โซ่หนึ่งแล้วขึ้นหลักตรงกลางนะคะ ต่อไปก็โซ่หนึ่งขึ้นตัวที่6ค่ะ7หลัก โซ่หนึ่งแล้วมาขึ้นหลักตรงกลางนะคะ2 4 6ต่อไปตัวที่7ค่ะโซ่หนึ่งแล้วก็มาขึ้น7หลักค่ะ แล้วโซ่หนึ่งนะคะขึ้นหลักตรงกลางลาย2 4 6 7ค่ะไปตัวที่8นะคะโซ่หนึ่งก็ขึ้นตรงนี้7หลัก ค่ะแล้วก็โซ่หนึ่งนะคะมาขึ้นตรงกลางนะคะ2 4 6 8ค่ะ ตัวที่9ค่ะโซ่หนึ่งมาขึ้นตรงนี้7หลักค่ะ แล้วก็โซ่หนึ่งมาขึ้นหลักตรงนี้นะคะ ต่อไปก็ตัวที่10ค่ะ ขึ้น7หลักนะคะแล้วก็โซ่หนึ่งมาขึ้นหลักตรงกลาง2 4 6 8 10ค่ะ10ตัวแล้วต่อไปตัวที่11นะคะ แล้วก็โซ่1ปิดงานที่ หลักสุดท้ายนะคะ ขึ้นตรงโซ่3 1 2 3ขึ้นตรงนี้ค่ะ หลักแรกแล้วก็ขั้นด้วยโซ่1ขึ้นหลักที่2นะคะ ตอนปิดงานนะคะ แถวที่18ค่ะ แล้วต่อแถวที่19นะคะ ถักวนกลับมาค่ะ ขึ้นโซ่3พลิกกลับงานเลยนะคะ ขอโทษค่ะ เป็นโซ่4นะคะ โซ่3ค่ะ ขอโทษค่ะ พลิกกลับงานค่ะ เสร็จแล้วก็พันหัวเข็มแล้วก็มาขึ้นหลักตรงนี้นะคะ หลักที่1ขั้นด้วยโซ่3ค่ะ ตรงนี้จะขยายให้ได้ตัว V ออกมาอีก1ตัว งานเปลี่ยนแปลงแค่ตอนขึ้นต้นงานนะคะ เสร็จแล้วก็โซ่1 1 2มาขึ้นตรงนี้ค่ะ3หลักเดินติดกัน ได้ตัว V ที่1นะคะ เสร็จแล้วก็โซ่1ขึ้นตัว V ที่2ตัว V ก็จะขึ้น3หลักแล้วก็ขึ้น1หลักแล้วก็ขั้นด้วยโซ่3นะคะ แบบนี้ โซ่1มาขึ้นตรงหลักที่3เนี่ยนะคะ เดินไป3หลักเลยค่ะ แล้วก็โซ่1ขึ้นตรงนี้นะคะ หลักแรกแล้วก็ขั้นด้วยโซ่3ขึ้นหลักที่2โซ่1แล้วก็เดินติดกัน3หลักมา ต่อด้วยโซ่1นะคะ แล้วก็มาขึ้นตัว V โซ่1แล้วก็มาขึ้น3หลักค่ะ โซ่1นะคะ มาขึ้นตัว V ที่5นะคะ ตรงนี้ โซ่1แล้วก็มาขึ้น3หลัก ค่ะ โซ่1เสร็จแล้วก็ตัว V ที่6ค่ะ ขึ้นตรงนี้ แล้วก็โซ่1มาขึ้นหลักตรงดอกเนี่ยนะคะ3หลัก ต่องานถึงตัว V ที่7นะคะ ก็ขึ้นหลักแรก เสร็จแล้วก็โซ่3ขึ้นหลักที่2โซ่1นะคะ แล้วก็มาขึ้น3หลักค่ะ เดินตรงมา3หลัก คั่นด้วยโซ่1แล้วก็ตัว V ที่8ค่ะ ขึ้นตรงนี้หลักแรกคั่นด้วยโซ่3แล้วก็หลักที่2โซ่1นะคะ มาขึ้น3หลักเดินติดกันมา โซ่1แล้วก็มาขึ้นตัว V ค่ะ ถึงตัว V ที่9เสร็จแล้วก็โซ่1แล้วก็ขึ้น3หลักค่ะ โซ่1แล้วมาขึ้นตัว V ที่10นะคะ ตรงนี้ โซ่1แล้วก็เดินมาขึ้น3หลักถัดมา โซ่1ค่ะ ถึงตัว V ที่11นะคะ แล้วก็โซ่1ขึ้น3หลักค่ะ โซ่1ค่ะ แล้วก็มาขึ้นที่หลักสุดท้ายเลยนะคะ อ๋อ ขอโทษค่ะ พลาด โซ่1เสร็จแล้วขึ้นตัว V ตรงนี้ค่ะ ตรงหลักแรกเนี่ยนะคะ ขั้นด้วยโซ่3แล้วก็ขึ้นหลักที่2ลงจุดเดิม เสร็จแล้วหลักสุดท้ายค่ะ ขึ้นตรงโซ่ที่3เนี่ยนะคะ ค่ะ ถึงแถวที่19แล้วนะคะ คลิปต่อไปเรามาต่อแถวที่20นะคะ คลิปนี้ถึงแถวที่19นะคะ